สวัสดีครับ อยู่กับผมโป้ยน้ำเอ็กซ์แนปนะครับ วันนี้พามาคุมโทน Lightroom บนมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือนั่นเอง หยิบโทรศัพท์มาให้พร้อมเลยนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราอยู่กับโทนที่มีชื่อว่า lightning Blue นะครับ ก็เป็นโทนแสงไฟสีฟ้านะครับ โทนนี้นะครับก็จะคล้ายกับโทนก่อนหน้านี้ที่เคยทำไปที่ชื่อว่า Street Laser นะครับ มีความคล้ายกันมาก แต่ว่าโทนนี้เนี่ยไอ้เจ้า lightning Blue เนี่ยคือต้องเป็นรูปที่ถ่ายตอนกลางคืนเท่านั้น แล้วก็มีเม็ดไฟในภาพเท่านั้นนะครับ ถึงจะสวยนะ ถ้าไม่มีเนี่ยมันจะออกมาไม่ค่อยสวยนะครับอ่ะ พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้มาในหัวข้อแสงกันก่อนครับ พอมาที่แสงนะครับ ให้เราปรับในส่วนของค่า contrast ขึ้นมาประมาณสัก 30 ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครภาพมันมืดจนเกินไปให้บวกความสว่างขึ้นมาด้วยนิดนึงประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้ลบค่าไฮไลท์ที่ลบ20 ครับ แล้วก็มาปรับในส่วนของค่าเงาเนี่ยมาทางขวานะครับ ประมาณบวก10 ครับ บวกเงา10 นะ แล้วก็ปรับสีขาวบวกประมาณ 15 ครับ แล้วก็ปรับในส่วนของสีดำนะครับที่ลบ15 นะครับ เสร็จแล้วนะครับเลื่อนมาด้านบนเช่นเคยครับ กดเข้าไปที่ curve ได้เลยครับ เราจะเริ่มจากสีแรกกันก่อนนะครับ ให้จุดเพิ่ม 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะครับ จุดเพิ่ม 3 จุดเรียบร้อยนะครับ ให้ดึงจุดแรกขึ้นมานิดนึงครับ ประมาณนี้ ดึงจุดที่ 2 ลงมานิดนึงครับ ประมาณนี้ให้มันโค้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงในส่วนของจุดที่ 3 ลงมาด้วยเหมือนกันนิดนึง และจุดที่ 4 ดึงขึ้นนิดนึงครับ จุดสุดท้ายจุดที่ 5 นะครับ ให้ดึงลงมานิดนึง แค่นิดเดียวนะครับ มันก็ได้เส้น curve อารมณ์แบบนี้ออกมานะครับ ก็ใครดูไม่ทันก็กด pause เลยครับ แล้วก็ดูนะครับว่า curve ประมาณไหนจะได้โค้งตามกันถูกนะครับ เสร็จแล้วมาสีที่ 2 ครับ ให้จุดเพิ่ม 1 จุดตรงนี้ครับ เราให้ดึงลงมาครับ ดึงลงมาแบบนี้ครับเยอะนิดนึง แล้วก็สีที่ 3 ครับ ดึงลงมาเหมือนกันนิดเดียว สีที่ 3 นี่จะดึงน้อยกว่าสีที่ 2 นะครับ และสุดท้ายสีที่ 4 นะครับ ก็ให้ดึงลงมานิดเดียวเหมือนกันครับ ดึงประมาณสีที่ 3 นั่นแหละครับ ไม่ดึงเยอะนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปได้เลยครับ มาต่อในส่วนของสีครับจุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ครับ ตรงอุณหภูมินั่นเองครับ ให้เราดึงค่าอุณหภูมิมาทางซ้ายครับ ซ้ายเยอะๆเลยครับ เน้นแบบว่าฟ้าๆเลยนะครับ เพราะโทนเรามันชื่อ lightning Blue นะครับ ถ้าไม่ฟ้าเนี่ยก็ไม่เฟี้ยวนะครับ ก็ดึงมาประมาณสักลบ30 ครับ เสร็จแล้วนะครับให้เปิดแต้มสีขึ้นมาประมาณ 10 ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ปรับความสดของสีบวกขึ้นมาประมาณ 10 ครับ แล้วก็ความอิ่มของสีลบ 10 ครับ พอได้แบบนี้ก็เลื่อนมาด้านบนครับ กดไปที่ Mix ครับ เราจะทำการ Mix สีกันนะครับ เริ่มจากสีแรกนะครับ ให้ปรับเฉดสีที่ลบ 20 ครับ แล้วก็มาสีถัดไปครับ สีที่2เนี่ยให้ปรับเฉดสีลบ 20 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับในส่วนของความสว่างเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 30 ครับ บวก 30 แล้วก็มาสีถัดไปครับ สีนี้ให้ทำการบวกเฉดสีที่ 100 ครับบวก 100 ไปเลยนะครับ บวกเสร็จแล้วก็มาสีถัดไปครับ ในส่วนของสีนี้นะครับ ให้บวกเฉดสีมาประมาณบวก 10 ครับ แล้วก็ปรับความอิ่มของสีบวก 10 เหมือนกันครับ แล้วก็ปรับในส่วนของความสว่างเนี่ยลบ 15 ครับ แล้วมาสีถัดไปครับ สีนี้นะครับให้เราทำการลบเฉดสี 100 ครับ แล้วก็มาสีถัดไป สีนี้ให้ลบเฉดสีประมาณ 60 นะครับ ประมาณ 60 แล้วก็ปรับความอิ่มของสีเนี่ยประมาณ 40 ครับ แล้วก็บวกในส่วนของความสว่างเนี่ยขึ้นมาประมาณ 20 นะ แล้วก็มาสีถัดไปครับ สีนี้นะครับให้เราทำการลบเฉดสีนะครับประมาณ 20 ครับ แล้วก็ ปรับในส่วนของ ความสว่างขึ้นมาประมาณ 20 ครับ แล้วก็มาที่สีสุดท้ายครับ สีสุดท้ายตรงนี้นะครับ ให้ปรับความสว่างค่าเดียวบวกประมาณ 10 ครับ กดเสร็จสิ้นไปได้เลยครับ พอกดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วนะครับ มาต่อในหัวข้อเอฟเฟกกันครับ ตรงนี้นะครับ พอมาในหัวข้อเอฟเฟกนะครับ ให้ปรับพื้นผิวประมาณบวก 10 ครับ แล้วก็บวกค่าความชัดประมาณ 10 ครับ ตรงนี้เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็บวกลบหมอกควันประมาณ 15-20 ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปในหัวข้อรายละเอียดนะครับ ให้ลงมาล่างสุดเลย ปรับลดจุดรบกวนสีที่บวก 100 ครับ แล้วก็ รายละเอียดบวก 100 ความเนียนบวก 100 ขึ้นมาด้านบนนิดนึง ลดจุดรบกวนประมาณ 20 ครับ ประมาณ 20 ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็ปล่อยไว้ที่ 50 นะครับ ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องปรับกับมัน ทีนี้ของผมมันยังแบบ lightning Blue ไม่พอนะ ผมกลับมาที่ในส่วนของ สีนิดนึง แล้วก็ปรับอุณหภูมิมาทางซ้ายอีกหน่อยครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือภาพ original นะครับ ก็เป็นโทนแบบว่าเหลืองๆนิดนึงนะ เพราะว่าถ่ายกลางคืนแล้วไฟมันเหลืองใช่ไหม อันนี้ก็เป็นแบบว่า lightning Blue นะครับ รับรองว่าถ่ายกลางคืนโทนนี้แล้วแบบมีไฟเยอะๆเนี่ยแจ่มแน่นอนนะครับ ใครชอบก็ลองทำตามได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมโป้นไว้สแนปไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ